วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว เส้นทางชีวิตสรยุทธ สุทัศนะจินดา กรรมกรข่าวพันล้าน ในเวลานี้ไม่มีใครไม่รู้จักนายสรยุทธ สุทัศนะจินดา อดีตผู้ประกาศข่าวช่องสามที่มีประชาชนชื่นชอบจำนวนมาก จนมียอดแฟนคลับกดติดตามผ่านอินสตาแกรมสูงถึง หนึ่งจุดแปด ล้านคน ด้วยการนำเสนอข่าวที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร โดยการนำเอาข่าวพาดหัวในหนังสือพิมพ์มาอ่านในรายการโทรทัศน์พร้อมวิจารณ์ข่าวไปด้วยในคราวเดียวกัน หรือที่เรียกว่าเล่าข่าว บวกกับลีลาการเล่าข่าวได้อย่างน่าติดตามและน่าสนใจทำให้นายสรยุทธกลายเป็นนักข่าวอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ ส่วนประวัติความเป็นมาของเขานั้น นายสรยุทธเกิดวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยเก้า ปัจจุบันอายุ ห้าสิบห้า ปี เป็นบุตรคนที่สองจากทั้งหมด สาม คนของนายสมศักดิ์และนางวิชุดา หลังจากนั้นได้เข้าศึกษาระดับประถมที่โรงเรียนเซนต์จอห์นและระดับมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่ ก่อนจะเข้าศึกษาระดับมัธยมตอนปลายที่โรงเรียนอำนวยศิลป์รุ่นที่ ห้าสิบเจ็ด ในสมัยเด็กนายสรยุทธเคยเป็นเด็กเกเรมาก่อน และเคยมีประวัติเข้าไปอยู่ในกลุ่มทะเลาะวิวาทจนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัว ส่งผลให้ต้องไปใช้ชีวิตในบ้านเมตตาเป็นเวลา สิบห้า วัน ก่อนที่จะกลับตัวกลับใจมาตั้งใจเรียนอีกครั้ง จนกระทั่งจบชั้นมัธยมศึกษา และได้เรียนต่อระดับปริญญาตรีในคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ และสามารถคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาได้ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ หลังเรียนจบ นายสรยุทธเริ่มทำงานเป็นนักข่าว สังกัดหนังสือพิมพ์เดอะเนชั่น โดยทำข่าวสายรัฐสภาเป็นเวลา สอง ปี และทำข่าวสายทำเนียบรัฐบาลอีก สอง ปี จนได้ประจำในกองบรรณาธิการในตำแหน่งผู้ช่วยหัวหน้าข่าวการเมือง และได้เลื่อนตำแหน่งมาเป็นหัวหน้าข่าวการเมืองในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตำแหน่งสุดท้ายก่อนจะอำลาจากเนชั่นคือรองบกบริหารหนังสือพิมพ์เดอะเนชั่น หลังจากนั้นได้ไปร่วมบริหารและผลิตรายการกับช่องสามจนได้รับความนิยมสูง และกลายมาเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศ จากผลงานรายการเรื่องเล่าเช้านี้ จนสามารถสร้างให้รายการข่าวตอนเช้า ซึ่งแต่เดิมเงียบเหงามาก กลายเป็นที่สนใจของผู้ชม และทำให้ข่าวตอนเช้าของช่องสามภายใต้ชื่อรายการเรื่องเล่าเช้านี้ สามารถแย่งชิงเรตติ้งกับช่องเจ็ดได้อย่างสูสี และสร้างปรากฏการณ์ทำรายได้จากสปอนเซอร์เพิ่มขึ้น ทำอัตราโฆษณาจากหลักหมื่นบาทต่อนาที กลายเป็นหลักแสนบาท จนนายสรยุทธสามารถคว้ารางวัลเทพทองพระราชทานท็อปอวอร์ดในปี สองพันสาม สองพันสี่ และปี สองพันสิบ รางวัลสตาร์เอนเตอร์เทนเมนต์อวอร์ดในปี สองพันสาม และ สองพันสี่ รางวัลโทรทัศน์ทองคำ รางวัลเกิดอวอร์ดในปี สองพันสิบสอง ในสาขาเกิดมาให้ และได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในสิบผู้มีอิทธิพลต่อสังคมไทยในรอบปี สองพันสาม อีกด้วย นอกจากการเป็นผู้ดำเนินรายการแล้ว นายสรยุทธยังดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริษัทไร่ส้มจำกัดโดยผลิตรายการโทรทัศน์และบริษัทชัดถ้อยชัดคำจำกัดรับจัดงานและกิจกรรมต่างๆแม้ภายนอกนายสรยุทธจะได้รับความนิยมจากประชาชนเป็นอย่างมาก แต่สำหรับคนในวงการข่าวแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในการทำงานของเจ้าตัวเช่นกัน อาทิเช่นการเล่าข่าวในรายการเรื่องเล่าเช้านี้และคุยคุยข่าว ซึ่งเป็นการนำข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์มาอ่านในรายการโทรทัศน์โดยมีวิธีการนำเสนอที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ซึ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์จากสื่อมวลชนด้วยกันถึงความเหมาะสมที่สื่อโทรทัศน์ซึ่งมีทรัพยากรและบุคลากรเพียงพอที่จะทำข่าวอย่างมีคุณภาพ กลับนำข่าวจากหนังสือพิมพ์มาใช้มานำเสนอในการสอดแทรกความเห็นของตัวเองทั้งที่ไม่มีการหาข้อมูลในเชิงลึกเพิ่มเติม จนถูกบางคนเรียกชื่อรายการว่าคุยคุยเขี่ย และในช่วงเหตุการณ์รัฐประหารในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นายกนกรัฐวงศ์สกุลพิธีกรร่วมรายการคุยคุยข่าว และเป็นเพื่อนสนิทของนายสรยุทธได้ขอยุติการทำรายการร่วม โดยลือกันว่าเป็นเพราะนายกนกไม่อาจทำงานร่วมกับนายสรยุทธต่อไปได้ เนื่องจากเป็นสื่อที่รายงานข่าวไม่ตรงไปตรงมาและมีผลประโยชน์แอบแฝง โดยตอนหนึ่งนายกนกได้เขียนลงในนิตยสารเนชั่นสุดสัปดาห์ว่าผมทำงานกับคนโกงไม่ได้ โดยที่สื่อเข้าใจว่าหมายถึงนายสรยุทธนั่นเอง และต่อมาหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลหรือหม่อมปลื้มพิธีกรร่วมรายการเรื่องเล่าเช้านี้ หลังจากที่ทำหน้าที่พิธีกรร่วมมาในระยะเวลาไม่นานก็ยุติการทำรายการร่วมไป โดยหม่อมปลื้มได้เปิดเผยว่าเพราะนายสรยุทธไม่เคยให้เกียรติคน อีกทั้งไม่เห็นด้วยกับแนวทางการนำเสนอข่าวของนายสรยุทธ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เมื่อสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจบมจอสมทได้ตรวจพบว่า บริษัทไร่ส้มจำกัดที่มีนายสรยุทธเป็นกรรมการผู้จัดการ นางสาวอัคนาวัฒนมงคลศิลป์และนางสาวสุกัญญาแซ่ลิมเป็นกรรมการบริษัท ได้ค้างรายได้จากการโฆษณาเป็นเงินเกือบหนึ่งร้อยล้านบาท โดยนางพิชชาภาหรือชนาภาเอี่ยมสะอาดหรือบุญโตซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการระดับห้าที่สำนักกลยุทธ์การตลาดอสมท เป็นผู้รับผิดชอบในการจัดทำคิวโฆษณารวมและเป็นผู้รายงานโฆษณาเกินเวลาเพื่อเรียกเก็บเงินจากบริษัทไร่ส้ม ซึ่งนางชนาภาได้สารภาพต่อหน้าผู้บริหารอสมทในขณะนั้นว่าบริษัทไร่ส้มโฆษณาเกินและไม่มีรายงานเพื่อเรียกเก็บเงินจริงโดยมีการใช้น้ำยาลบคำผิดลบเฉพาะคิวโฆษณาเกินเวลาในส่วนของบริษัทไร่ส้มในใบคิวโฆษณารวมของอสมท เพื่อปกปิดความผิดตามคำแนะนำของนายสรยุทธและนางสาวมนทาธีระเดชพนักงานบริษัทไร่ส้ม จนเป็นที่มาของการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ จากการตรวจสอบพบว่ามีการกระทำความผิดจริง โดยนางชนาภาเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือแก่บริษัทไร่ส้ม นอกจากนี้จากการตรวจสอบยังพบว่านายสรยุทธ์ได้ลงลายมือสั่งจ่ายเช็คของธนาคารธนชาตสาขาพระรามสี่รวมหกครั้ง ซึ่งเป็นเงินเกือบ เจ็ดแสน บาท เพื่อตอบแทนที่นางชนาภาไม่ได้รายงานการโฆษณาเกินเวลาดังกล่าว จนกระบวนการไต่สวนของปปชนำไปสู่มติเอกฉันท์เจ็ดต่อศูนย์ ชี้มูลความผิดนางชนาภามีความผิดทางวินัยร้ายแรงและมีมูลความผิดทางอาญา ขณะที่นายสรยุทธ์ในฐานะที่เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทไร่ส้มและนางสาวมนทาเจ้าหน้าที่บริษัทไร่ส้ม มีมูลความผิดทางอาญาฐานสนับสนุนพนักงานกระทำความผิด จนกระทั่งเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องนางชนาภานายสรยุทธ์และนางสาวมนทาตามความผิดพรบว่าด้วยความผิดพนักงานในองค์กรหรือหน่วยงานรัฐปี สองพันห้าร้อยสอง ต่อมาวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศาลชั้นต้นได้อ่านคำพิพากษาตัดสินให้นางชนาภาจำเลยที่หนึ่งมีความผิดตามพรบว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การของรัฐ ส่วนบริษัทไร่ส้มจำกัดนายสรยุทธ์และนางสาวมนทาจำเลยที่ สองถึงสี่ ให้จำคุกคนละ ยี่สิบ ปีและปรับบริษัทไร่ส้มทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ในทางนำสืบประโยชน์ต่อการพิจารณาศาลลดโทษให้หนึ่งในสามให้จำคุกนางชนาภา ยี่สิบ ปี ส่วนนายสรยุทธ์และนางสาวมนทาให้จำคุก สิบสาม ปี สี่ เดือนโดยไม่รอลงอาญา ส่วนบริษัทไร่ส้มซึ่งเป็นจำเลยที่สองให้ปรับรวมเป็นเงิน แปดหมื่น บาท ส่วนชั้นอุทธรณ์นั้นศาลอนุญาตให้จำเลยทั้งหมดประกันตัว ตีราคาประกันตัวคนละสองล้านบาทกำหนดเงื่อนไขห้ามจำเลยเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาล รวมทั้งให้จำเลยมารายงานตัวต่อศาลทุก สามสิบ วัน ต่อมาวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางได้อ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์โดยพิพากษายืนจำคุกจำเลยทั้งหมดตามศาลชั้นต้น หลังมีการอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์แล้วนายสรยุทธ์กับพวกได้ยื่นประกันตัวอีกครั้งโดยยื่นหลักทรัพย์เป็นบัญชีเงินฝากคนละสี่ล้านบาท โดยศาลอาญาทุจริตซึ่งเป็นศาลชั้นต้นส่งคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ให้ศาลฎีกาพิจารณา และในวันดังกล่าวนั้นเองศาลฎีกามีคำสั่งลงมาทันทีในช่วงเย็นว่าไม่อนุญาตให้ประกันตัว จึงทำให้นายสรยุทธ์กับจำเลยร่วมทั้งหมดต้องถูกคุมตัวไปขังยังเรือนจำ ต่อมาจำเลยทั้งหมดได้ประกันตัวระหว่างยื่นฎีกาคนละห้าล้านบาทเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พร้อมศาลกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศเว้นแต่จะได้รับอนุญาตและต้องมารายงานตัวกับศาลทุกสามเดือน จนกระทั่งล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศาลฎีกาจึงพิพากษาแก้ให้ จำคุกนางชนาภาอดีตพนักงานบมจ.อสมทจำเลยที่หนึ่งจาก ยี่สิบ ปีเป็นจำคุก สิบสอง ปี ส่วนบริษัทไร่ส้มจำเลยที่สองจากปรับ แปดหมื่น บาทเป็นปรับ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท ส่วนนายสรยุทธผู้จัดการบริษัทไร่ส้มซึ่งเป็นจำเลยที่สามและนางสาวมนทาพนักงานบริษัทไร่ส้มจำเลยที่สี่จากจำคุก สิบสาม ปีสี่เดือนเป็นจำคุก หก ปียี่สิบสี่ เดือนโดยไม่รอลงอาญา พร้อมกับให้เหตุผลว่านายสรยุทธเป็นสื่อมวลชนอาวุโสทำคุณงามความดีแต่ย่อมต้องทำตัวเป็นแบบอย่างแก่สื่อมวลชนอื่นและประพฤติปฏิบัติตัวให้ดี ในที่สุดมหากาพย์คดีไร่ส้มก็ได้เดินทางมาถึงบทสรุป และเรื่องราวของชายที่ครั้งหนึ่งเคยมีอิทธิพลต่อการขับเคลื่อนทางสังคมเป็นอันดับต้นๆของประเทศอย่างนายสรยุทธ สุทัศนะจินดา ที่ต้องไปใช้ชีวิตในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ หลังจากคำตัดสินของศาลในวันนั้นข่าวคราวของนายสรยุทธก็ได้เงียบหายไป จนกระทั่งวันที่สี่เมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวโซเชียลได้เห็นการเล่าข่าวของนายสรยุทธอีกครั้งในรายการเรื่องเล่าชาวเรือนจำที่ถ่ายทำทั้งหมดภายในเรือนจำภายใต้การอนุญาตของอธิบดีกรมราชทัณฑ์ หลังจากส่วนหนึ่งของเทปรายการเรื่องเล่าชาวเรือนจำถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์ผู้คนแสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่ไปในทิศทางเดียวกันก็คือ ยังคงคิดถึงลีลาการเล่าข่าวที่มีเอกลักษณ์ของสรยุทธอยู่เช่นเดิม และดีใจที่สรยุทธได้ใช้ความรู้ให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม ซึ่งในเวลาต่อมาอธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้กล่าวว่ากรณีของนายสรยุทธที่ถูกคุมขังในเรือนจำพิเศษกรุงเทพโดยศาลพิพากษาจำคุกหกปียี่สิบสี่เดือน สำหรับนายสรยุทธที่เป็นนักโทษชั้นเยี่ยมและได้รับพระราชทานอภัยโทษมาแล้วสองครั้ง เมื่อเดือนสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และครั้งที่สองวันที่ห้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งกำหนดโทษหลังสุดสามปีหกเดือนยี่สิบวัน แต่จำคุกมาแล้วหนึ่งปีสองเดือนหกวันคงเหลือจำคุกสองปีสี่เดือนสิบสี่วันจากโทษเดิมหกปียี่สิบสี่เดือน นายสรยุทธจึงถือเป็นนักโทษที่รับโทษจำคุกมาแล้วระยะหนึ่ง และจะมีคุณสมบัติครบตามหลักเกณฑ์การพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษสามารถไปประกอบอาชีพสุจริตได้ตามกฎหมายโดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องติดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวหรือกำไล อี เอ็ม และต้องประพฤติปฏิบัติตนตามเงื่อนไขที่กำหนดอย่างครบถ้วน แต่อย่างไรก็ตามจากกรณีพักโทษของนายสรยุทธทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเพราะหลังจากนายสรยุทธถูกส่งตัวเข้าไปอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ พฤติกรรมของเขาก็ถูกจับตามองจากทุกฝ่ายจนมีข่าวลือออกมาว่าเขาได้รับการปฏิบัติจากเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ไม่เหมือนกับนักโทษโดยทั่วไป ซึ่งได้รับอภิสิทธิ์ให้จัดรายการทีวีในเรือนจำร่วมกับแขกรับเชิญจากด้านนอกและสามารถทำอาหารโชว์กันอย่างสนุกสนานซึ่งการใช้ชีวิตในเรือนจำของนายสรยุทธดูจะสุขสบายเกินไปและแตกต่างจากนักโทษคนอื่นอย่างชัดเจน จากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังกล่าวโดยอธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้ออกมาชี้แจงข้อสงสัยว่าการพักโทษของนายสรยุทธไม่มีสองมาตรฐานเพราะนายสรยุทธมีคุณสมบัติครบตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดในการพักโทษ ทางด้านนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนี้ว่าทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการพิจารณาของกรมราชทัณฑ์ซึ่งที่ผ่านมานายสรยุทธได้ทำประโยชน์ให้กับกรมราชทัณฑ์จากการทำหน้าที่ในรายการเรื่องเล่าชาวเรือนจำโดยเผยแพร่ให้ผู้ต้องขังทั่วประเทศให้ได้รับรู้ข้อมูลสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดอย่างทั่วถึง และเป็นการผ่อนคลายความตึงเครียดวิตกกังวลอาจเป็นการป้องกันผลกระทบที่อาจส่งผลให้ผู้ต้องขังก่อเหตุจลาจลได้ซึ่งได้ผลเป็นอย่างดี จนมีรายการออกมามากถึงห้าสิบตอน อย่างเช่นในช่วงที่เกิดเหตุเผาเรือนจำที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้รายงานของสรยุทธ์ในการทำให้สถานการณ์ดีขึ้นและไม่ลุกลามไปยังเรือนจำอื่นๆถือเป็นการช่วยงานด้านความมั่นคงอย่างหนึ่ง ซึ่งกรณีนายสรยุทธ์ถือเป็นการทำประโยชน์ให้กับเรือนจำและกรมราชทัณฑ์ที่เกี่ยวกับความมั่นคง ดังนั้นกรมราชทัณฑ์จึงได้มีการพิจารณาถึงการขอพระราชทานอภัยโทษและพักโทษโดยเหตุพิเศษ โดยเป็นไปตามเงื่อนไขซึ่งเป็นการพิจารณาของคณะกรรมการกรมราชทัณฑ์ซึ่งผู้ต้องขังทุกรายมีสิทธิ์ที่จะได้รับเท่าเทียมกันทุกคน ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมและการปฏิบัติตัว ทางด้านนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ได้กล่าวถึงกรณีพักโทษของนายสรยุทธ์ผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว การพักโทษในแต่ละเดือนนักโทษที่เข้าเกณฑ์พักโทษต้องเป็นนักโทษที่กระทำผิดครั้งแรกไม่ใช่ทำผิดซ้ำซากและไม่เป็นคดีอุกฉกรรจ์อย่างคดีฆ่าความผิดเกี่ยวกับเพศข่มขืนรุมโทรมหรือฉ้อโกงประชาชนซึ่งคดีพวกนี้พักโทษไม่ได้ และที่สำคัญไม่ได้เป็นการพักโทษนายสรยุทธ์เพียงคนเดียวเพราะร่ำรวยโด่งดังหรือเป็นบุญคุณต้องทดแทนใครแต่อย่างใดแต่เป็นเพราะได้เข้าเกณฑ์ตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ ซึ่งคนจนหรือคนรวยติดคุกก็มีสิทธิ์จะพักโทษได้เช่นกัน นอกจากนี้นายชูวิทย์ยังกล่าวอีกว่าการใช้ชีวิตเยี่ยงนักโทษทั่วไปเป็นเรื่องยากลำบากกว่าจะปรับตัวได้ สังเกตดูหน้าตาร่างกายล้วนซูบผอม น้ำหนักลดพรวดโดยไม่ต้องกินยาลดน้ำหนัก หากินอยู่สบายจริงทำไมถึงดูต่างกันอย่างกับคนละคนเพราะติดคุกไม่มีสบาย ยิ่งสมัยนี้บรรดานักโทษหรือญาตินักโทษคนอื่นๆต้องมีการร้องเรียนกันทันทีเพราะอิสรภาพทุกคนต้องการเหมือนกันหมด ยิ่งคนดังเข้าคุกยิ่งต้องทำใจเพราะหล่นจากฟ้ามาสู่ดินเพียงชั่วข้ามคืนกรมราชทัณฑ์ยิ่งต้องระวัง ทำทุกอย่างตามระเบียบเป๊ะผิดไม่ได้เพราะจะถูกร้องเรียนจากนักโทษด้วยกันอีกที ซึ่งในคุกมีนักร้องเรียนเยอะมาก ทุกคนต่างหูไวตาไวใครได้ข้ามขั้นแซงหน้าเพื่อนต้องเป็นเรื่องแน่นอน ซึ่งการกลับมาของสรยุทธ์ในครั้งนี้มีกระแสข่าวมาว่า เขาจะกลับไปทำงานในรายการข่าวช่องสามตามเดิม แต่การกลับมาในครั้งนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกับสมัยก่อน เพราะในช่วงที่ผ่านมาได้เกิดเรื่องราวต่างๆมากมายที่วิกสามพระรามสี่ ท่ามกลางการแข่งขันของธุรกิจทีวีที่รุนแรงเลือดสาด เพราะหลังจากสรยุทธ์อำลาวงการโทรทัศน์ไปทำให้รายการเรื่องเล่าเช้านี้ได้รับความนิยมลดลง ถึงขั้นที่ผู้บริหารช่องสามต้องลดเวลา on air โดยลดจากสามชั่วโมงให้เหลือแค่สองชั่วโมง ไม่ใช่แค่รายการเรื่องเล่าเช้านี้ที่มีเรตติ้งและรายได้ลดลง แต่ทางช่องสามยังต้องเผชิญกับการแข่งขันอย่างหนักทั้งรายการละครรายการวาไรตี้ จากการที่มีทีวีดิจิตอลเพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบ ช่องที่เปิดหน้าแข่งกันเต็มที่ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังจากคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ได้เปิดประมูลใบอนุญาตประกอบกิจการทีวีดิจิตอลเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งช่องสามชนะประมูลมาได้จำนวนสามช่อง ซึ่งนำมาซึ่งต้นทุนที่สูงกว่าคู่แข่งมาก ในช่วงท้ายของความหอมหวานของช่องสามภายใต้ชื่อบริษัท บี อี ซี World จำกัดมหาชน คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยังมีรายได้ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท กำไรสุทธิประมาณ ห้าพันห้าร้อย ล้านบาท แต่ในปีต่อมาเริ่มมีอาการบาดเจ็บหลั่งไหลไม่หยุด จนกระทั่งสาหัสอย่างหนัก คือขาดทุนครั้งแรกในรอบเกือบ ห้าสิบ ปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยตัวเลข สามร้อยสามสิบ ล้านบาท ทำให้ราคาหุ้นลดฮวบเหลือ สี่จุดแปดสอง บาท จากที่เคยสูงกว่า ห้าสิบ บาท จนถึงขั้นลดต้นทุนองค์กรด้วยการลดพนักงานแล้วหลายระลอก กระทั่งล่าสุด สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้เหลือ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท ซึ่งขาดทุนสุทธิ สองร้อยสิบสี่ ล้านบาท ต้องคอยติดตามดูกันต่อไปว่า นักเล่าข่าวแถวหน้า อย่างสรยุทธ สุทัศนจินดา จะสามารถกอบกู้วิกฤตช่องสามได้หรือไม่ พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไปสำหรับวันนี้ ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ